เดี๋ยวนี้เรามาดูสิ่งที่ต้องมีนะครับที่เป็นเครื่องมือประจำบ้านเดี๋ยวมาไล่กันเลยดีกว่าเรามาเริ่มชิ้นแรกก่อนแล้วกันเนาะที่เป็นชุด ประแจแหวนข้างปากตายก็จะเริ่มตั้งแต่เบอร์แปดนะครับเบอร์สิบ สิบสอง สิบสี่และก็เบอร์สิบเจ็ดนะครับที่จะเป็นไซส์ที่ครบครันนะครับตามงานพื้นฐานทั่วไปเนาะชิ้นที่สองไฟฉายขนาดเล็กนะครับที่เป็นแบบ clip light ก็คือสามารถเหน็บเข้ากับปกเสื้อได้หรือว่าเหน็บเข้ากางเกงก็ได้นะครับเป็นขนาดเล็กใช้งานง่ายกดปุ่มเปิดแค่ตรงนี้เองนะครับ ที่ต่อไปชิ้นที่สามคีมอเนกประสงค์เจ็ดนิ้วหรือที่คนเรียกกันว่าปากจิ้งจกบางคนก็เรียกปากจระเข้นะครับใช้จับยึดตัดได้นะครับตามมาตรฐานเลยนะก็มี เป็นไขควง test ไฟตัวนี้เป็นแบบดิจิตอลนะครับก็ค่อนข้างขายดีเลยในร้านเราตัวนี้ก็สามารถขันได้ test ไฟจิ้มได้แล้วก็กดค่าวัดค่าไฟได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มา ค้อนหงอนด้ามไฟเบอร์นะครับตัวนี้ก็ตามตามชื่อเลยค้อนหงอนนะครับตอกทุบ งัดได้หมดเลยแล้วก็ด้ามจับแบบไฟเบอร์จับง่ายมากๆจับถนัดมือด้วยนะครับมาชิ้นนี้ไฮไลท์นะครับไขควงอเนกประสงค์เดี๋ยวจะเปิดให้ดูดีกว่าว่าเป็นไงนี่อุปกรณ์ข้างในนะครับจะไขควงเป็นแบบด้ามฟรีเนาะแล้วก็จะมีหัวบล็อกมาให้มีดอกหกเหลี่ยมดอกหัวดาวดอกแฉกดอกแบนใช้ได้งานได้ทั้งพื้นฐานรวมไปถึงที่งานที่เป็นหัวพิเศษนิดนึงก็ได้เหมือนกันนะครับชิ้นสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวกล่องเครื่องมือที่เอาไว้เก็บเครื่องมือไว้ในใช้ในบ้านนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ เอ็ม บี ศูนย์หนึ่ง ก็คือจะขนาดเล็กสินค้าทั้งหมดที่เราโชว์เมื่อกี้เนี่ยเป็นของ M สิบ นะครับแบรนด์สิงคโปร์เนาะมาตรฐานเป็นของดีนเยอรมันนะครับแล้วก็ เอ เอ็น เอส ไอ standard ของอเมริกานะครับแล้วก็เราได้ certificate จากทางสยามโตโยต้าด้วยนะแล้วก็สนใจก็กดตะกร้าได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ